นี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูระหว่าง เนี่ยครับ ที่ไปเช่ามา อันนี้จะเป็นแปะทองคำเห็นไหมฮะ โค้ดมันจะตอกฝั่งนี้นะครับถ้าเป็นหน้าทองคำแท้ๆเนี่ย สวัสดีครับ กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาเช่าพระกันกับพี่เขานะครับตอนนี้ผมโทรนัดกับพี่เขาแหละผมถึงแล้วนะครับจุดนัดพบแต่ว่าเดี๋ยวรอพี่เขาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองโทรก่อนว่าพี่เขาจะมาหาเราได้ตอนไหนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตโทรแป๊บหนึ่งก็วันนี้เหมือนเดิมครับมาเช่าพระนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับปิดตาเสาห้าคูณพันล้านครับอันนี้เป็นหน้ากากทองนะหลังจาก
ครับผม
พี่ผมอยู่ ปั๊มปตทศรีประจันน่ะ
โอเคครับมีผมผมกำลังไปกันอยู่
ไอ้ตรงตรง เค เอฟ ซี อ่ะพี่ที่มี เค เอฟ ซี อ่ะ
มี เค เอฟ ซี นะครับโอเคโอเค
อ่าครับผมครับครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เขากำลังมาครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตดูก่อนนะครับ มีองค์เดียวใช่ไหมครับ อันนี้กล้องมาดู นี่ครับปิดตาเสาห้าคูณพันล้าน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เดี๋ยวขออนุญาตส่องครับ
ไม่มีเก้นะ มีใบกำกับ
อันนี้ตอนเช่ามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองพันห้า
สองพันห้า
อ่าเนี่ยเล่นนะ
อ๋อ อันนั้น เป็นเนื้ออะไรครับ
ได้ทองคำ
เนื้อทองคำรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับ พิมพ์ใส่มาเนาะ
อืม
คือตอนนี้ถ้าแพงก็จะน่าจะเป็นองค์นี้แหละครับครับผม ที่เหลือก็พวกนี้ก็ ไม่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 ได้แพงนะครับ
อืม
ใช่ครับ ก็คือผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าทำไมถึงมีราคาขึ้นมาช่วงนี้ใช่ครับเมื่อก่อนก็ไม่แพงเมื่อก่อนก็เจ็ดแปดพันครับแบบเนี้ยคุยกับคุณพี่ไว้สองหมื่นห้าร้อยบาทครับผม หลายปีที่แล้วองค์ละสองพันกว่าบาท <laughs>
แล้วไปสุโขทัยได้อะไรมา
ไปสุโขทัยก็แบบนี้ครับแต่เป็นหน้าทองเหมือนกันแต่เขาเอ่อเขาแปะทองมาไม่ใช่หน้าทองคำแท้แบบนี้
อืม
ใช่ครับมันต้อง
หน้า อย่างนี้แต่มาแปะทอง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้อันนี้จะเป็น ไปเช่ามาสุโขทัย ตอนแรกผมคุยกับเขาไว้หมื่นแปดแต่ว่าไม่ใช่ทองคำไม่ใช่หน้าทองแท้แบบนี้ครับผมก็เลยไปถึงปุ๊บผมก็เลยขอเช่าเขาห้าพันเขาบอกขอหกพันคือถ้าถ้าปกติเป็นพระอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยจะเช่าอยู่ประมาณเจ็ดพัน
อ่า
ครับแต่ทีนี้
ทอง
กลายเป็นแปะแปะทองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำแบบนี้ใช่ครับกลายเป็นแปะแบบเพื่อเพื่อให้เราดูแต่เรา
เพื่อให้เป็นทอง
<laughs> ใช่ครับเพื่อจะอัพราคาเป็นหมื่นแปดแต่พอเราไปดูแล้วมันไม่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบเก้ายี่สิบอันนี้ยี่สิบครับ นับก่อนครับ นี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูระหว่าง เนี่ยครับ ที่ไปเช่ามา อันนี้จะเป็นแปะทองคำเห็นไหมฮะ โค้ดมันจะตอกฝั่งนี้นะครับถ้าเป็นหน้าทองคำแท้ๆเนี่ย โค้ดเขาจะตอกฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยฮะเห็นได้ชัดชัดเจนเลยฮะ เห็นไหมครับ ต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นอาจจะ อาจจะเช่าแบบหน้าแปะทองคำมา <laughs> เป็นหมื่นอีกห้าร้อยใช่ไหมครับนี่ครับ
สีก็ผิดกันนะ
สีสีผิดครับสีผิดแล้ว
พ่อมีหกสิบบาทไม่สี่สิบบาท ขาดสี่สิบบาท
ไม่เป็นไรครับเอาเอาเอาเท่าที่มีก็ได้ครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรพ่อ เอาไม่เอาแล้ว
พอได้เติมน้ำมัน <laughs> ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วครับวันนี้รู้สึกตอนแรกจะเข้ากรุงเทพแต่ว่า
พี่กำลังจะไปไหนครับเนี่ย อ๋อ
เอ่อค่ำก่อน
อ่าครับ
ครับผมค่ำก่อนเราก็เลยตัดสินใจกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผมบ้านผมก็เพชรบูรณ์ออฟฟิศตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์ครับย้ายจากกรุงเทพมาอยู่เพชรบูรณ์หนีโควิดก่อน
ออฟฟิศ
<laughs> ครับผมโอเคครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับนี่นะครับอ่ะดูนะครับนี่หน้าทองคำนี่นะครับหมื่นหมื่นแปดถึงสองหมื่นนะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะอันนี้ก็สวยสวยนะครับสวยเลยนะครับแต่อันเนี้ย จริงๆจะไปเช่าหมื่นแปดแต่ว่าเนี่ยครับเป็นการแปะทองเข้ามาเห็นไหมไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นหน้ากากนะครับเป็นการแปะทองคำเปลวเข้ามา อันนี้เป็นเป็นหน้ากากทองคำนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ ทองเนี่ยที่เขาเอามาทำหน้ากากเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ได้มีราคามากเท่าไหร่นะถ้าแกะออกมาขายเนี่ยจะอยู่สักประมาณพันถึงสองพันบาทแต่อันเนี้ยอยู่กับพระเนี่ยจะมีมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเลยนะครับเยอะกว่าองค์นี้เลยนะครับองค์นี้แปะทององค์นี้หน้ากากทองครับนี่นะครับเปรียบเทียบให้ดูเลยเมื่อวานซื้อองค์นี้มา วันนี้ได้องค์นี้ครับ โอเค อ่าโอเคครับก็จบกับพี่เขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครมีก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์มานะครับไลน์แอดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับนะดูหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการบอกการส่งพระเข้ามาเป็นยังไงนะฮะแล้วเราก็จะดูแล้วก็ประเมินจากรูปนะครับถ้าเราประเมินเสร็จปุ๊บพระค่อนข้างที่แท้เราก็ขอนัดคุยราคาแล้วก็ขอนัดเจอองค์จริงเพื่อที่จะมาส่องพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จ่ายตังค์นะครับได้รับตังค์จากผมแล้วคุณใช้ตังค์ได้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เช่าพระแบบนี้แหละนะครับให้พี่ชมกันต่อไปอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็เดี๋ยวคอยดูกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสุพรรณบุรี แยกศรีประจัน
โอเคครับก็สำหรับท่านที่อยากจะส่งรูปพระเข้ามาตรวจสอบกับทางออมวิเชียรบุรีครับก็ง่ายๆอันดับแรกเลยก็เข้าไปในไลน์ครับเดี๋ยวผมหาไลน์ก่อนนะ นี่ นี่นะเข้าไปในไลน์ครับกด เพิ่มเพื่อนครับนี่กดเพิ่มเพื่อน ปั๊บนะครับแล้วก็กดคำว่าค้นหานะ ปั๊บแล้วก็ใส่ ไอ ดี เข้าไป ไอ ดี นะไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเติมแอดเข้าไปก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่า เอ โอ เอ็ม นะ Z นะครับแล้วก็เก้าสี่ตัว เนี่ยครับเก้าสี่ตัวครับพิมพ์คำว่า at เอ โอ เอ็ม แซด แล้วก็เลขเก้าสี่ตัวนะครับแล้วก็กดค้นหา ค้นหาก็คืออ่าเครื่องแว่นขยายตัวแว่นขยายมุมซ้ายขวาแล้วก็จะเจอเนี่ยคำว่าออมวิเชียรบุรีครับ อ่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปเพิ่มแชทเข้าไปปั๊บ นะครับแล้วก็ง่ายๆครับพอเพิ่มแชทเข้าไปเสร็จก็มันก็จะมีข้อความทักทายพี่อ่ะนะครับพี่ก็ส่งรูปพระครับ อ่า พิมพ์มาอย่างนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็ หารูปพระเลยสมมุตินะสมมุตินะหารูปพระปั๊บก็ส่งมาปั๊บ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 นี่นะครับ นี่ก็ส่งมาให้ผมตรวจสอบนะครับส่งรูปมาให้ผมตรวจสอบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็รอคิวอีกนิดนึงนะครับรอคิวนิดนึงนะถ้าเกิดว่าพระของคุณพี่แท้แล้วก็ที่มันตรงตามตำราที่เรารับเช่าอะนะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับทันทีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้ไม่ยากนะครับส่งรูปมาแล้วก็รอคิวนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ตามคิวครับง่ายๆเลยโอเคนะ โอเค